สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 มานำเสนอครับ ชาดา ราหูปราบมาร ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลไหน ประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วที่คนจะไม่ร้องยี้ อย่างรัฐบาลเศรษฐานี่ก็เหมือนกันแต่ไม่ต้องไปสนหรอก ต่อให้จุดธูปอัญเชิญเทวดาจากชั้น 1 ถึงชั้น 14 เหาะลงมาเป็นรัฐมนตรีก็ถูกยี้อยู่ดี เพราะอะไรนะหรือ ตอบไม่ยาก เพราะนี่คือคนไทย ไม่มีอะไรถูกใจหรอก ขนาดหน้าตัวเองส่องกระจกบางทียังยี้เลย แต่มีรัฐมนตรีอยู่คน ประกาศรายชื่อออกมาไม่มีเสียงยี้ มีแต่เสียงซีดสนั่นเมือง คือรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ชื่อชาดาไทยเศรษฐ์ ยิ่งเสนาบดีใหญ่มหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล มอบหมายให้รัฐมนตรีชาดาทำหน้าที่ปราบอันธพาลมาเฟียด้วยแล้ว ทุกคนตบเข่าฉาด งานนี้ถูกคนถูกตัวดีจริงๆ ทำไมเป็นงั้นล่ะ เป็นแค่พระรองยังหล่อสู้ผมไม่ได้ แต่มาดเข้มเทียบชั้นดอนคาเลโอเน่แห่งก็อดฟาเธอร์ตรงนี้ผมสู้ได้ แต่รัฐมนตรีชาดากลับเป็นขวัญใจคนทั้งเมือง รัฐมนตรีอีก 20 ถึง 30 คนไม่มีใครจองคิวไปออกจอสักเท่าไหร่ แต่กับชาดา โทรทัศน์ทุกช่องจองตัวจองคิวเรตติ้งพุ่งพรวด จะว่าไปล้ำหน้านายกเศรษฐาไปนิดๆด้วยซ้ำ วันก่อนไปออกรายการหนุ่มกรรชัย ทุกสื่อทุกสายแกะเทปชนิดคำต่อคำไปเป็นประกาศสิทธิพระการสถานเมือง นี่ก็เห็นไปให้สัมภาษณ์ไทย PBS อีก รัฐมนตรีคนไหนจะดังและถูกใจแฟนๆ เท่ารัฐมนตรีชาดาเห็นจะไม่มีชั่วโมงนี้ ต้องยกให้พี่ดอนชาดาเขาเลย เขาถามถึงแผนปราบอันธพาลมาเฟีย ชาดาบอกว่า ได้ตั้งคณะกรรมการไปแล้ว แนวทางก็คือจัดทำข้อมูลบัญชีผู้มีอิทธิพลชุดใหม่ ทั้งกลุ่มอิทธิพลในอดีตและกลุ่มที่เพิ่มขึ้นใหม่ อำเภอและตำรวจร่วมกันจัดทำ นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ต้องประสานการทำงานกันมากขึ้น ต้องเข้มข้นขึ้น ถ้าปล่อยปละจะต้องมีบทลงโทษถือว่าบกพร่อง นายอำเภอต้องไม่ให้มีผู้มีอิทธิพล ต้องคุยกับผู้ว่า ต้องประสานตำรวจ รายงานเข้ามาไม่ใช่นั่งดูเฉยๆ ต่อไปต้องจัดการของเก่าให้หมดไป ของใหม่ต้องไม่เกิด ฟังดูเหมือนกลางตำรา สั่งตามขั้นตอนระบบราชการ แต่กับรัฐมนตรีชาดา ชาวบ้านกลับไม่รู้สึกเช่นนั้น เพราะอะไร ก็เพราะอย่างที่ท่านบอกต่อจากนี้ไปนั่นแหละ คือรัฐมนตรีชาดาบอกว่า การขับเคลื่อนงานจะไม่มีปัญหา เพราะผมเองก็ถือเป็นกูรู เป็นผู้มีอิทธิพลมาก่อน แต่เป็นผู้มีอิทธิพลด้านดี เคยถูกขึ้นบัญชีมาก่อน ถือว่ามีความเข้าใจงาน ใช้คนตรงงาน ถูกฝา ถูกตัว 6 เดือนหลังจากนี้ น่าจะได้เห็นผลของการขับเคลื่อนแก้ปัญหา และผมพร้อมพิจารณาตัวเองถ้าภารกิจไม่สำเร็จ ถ้าผมทำเรื่องนี้ไม่ได้ ผมก็ไม่อยู่เหมือนกัน มันถูกใจผม ถูกฝา ถูกตัว น่าจะมีประโยชน์กับบ้านเมือง นับจากนี้ นักการเมืองที่เป็นบ้านใหญ่ของแต่ละจังหวัด จะต้องไม่วางตัวเป็นผู้มีอิทธิพล หรือให้การสนับสนุนกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ ไม่เช่นนั้นก็จะอยู่ไม่ได้เช่นกัน ครับ พูดจริงทำจริงที่เรียกคนจริงมันเป็นอย่างนี้ จึงได้ความนิยมชมชื่นจากมหาชน เพราะคนจริงจะมีนิสัยเด่น 1. กตัญญูรู้คุณชาติบ้านเมือง 2. ไม่เรื่องมาก ไม่พูดมาก ไม่รังแกชาวบ้าน 3. ไม่เหยียบตีนคนอื่น เท่ากับไม่ให้ใครมาเหยียบตีนตน 4. นอบน้อมถ่อมตนกับสุจริตชน และพร้อมชนกับทุจริตชน และการสั่งราชการที่ผมว่าดูเหมือนกลางตำราสั่งนั้น ถ้าพินิจตามแต่ละขั้นตอน นั้นต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์อันธพาลเก่าชัดๆ เท่าที่ผมตามฟังตามอ่านคำให้สัมภาษณ์ รู้เลย รัฐมนตรีชาดา ศึกษาเรียนรู้งานในกรอบราชการตามคัมภีร์ปราบมารมาอย่างดี การสั่งงานจึงเป็นการนำประสบการณ์อันธพาลเก่า มาสนธิเข้ากับอำนาจรัฐ โดยนำบุคคลแต่ละหน่วยงานมาตั้งเป็นคณะทำงาน รัฐมนตรีชาดาบอกหนุ่มกรรชัยแบบมวยหลักว่า การชี้ว่าใครเป็นอันธพาลหรือไม่นั้น มหาดไทยมีกรอบพฤติกรรมคนที่เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพล 16 ข้ออยู่แล้ว 1. นายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ 2. ฮั้วประมูลงานราชการ 3. หักหัวคิวรถรับจ้าง 4. ขูดรีดผู้ประกอบการ 5. ลักลอบขนสินค้าหนีภาษี 6. เปิดบ่อนการพนัน 7. ลักลอบการค้าประเวณี 8. ลักลอบนำคนเข้าออกประเทศผิดกฎหมาย 9. ล่อลวงแรงงานไปยังต่างประเทศ 10. แก๊งต้มตุ๋นนักท่องเที่ยว 11. มือปืนรับจ้าง 12. รับจ้างทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ใช้กำลัง 13. ลักลอบค้าอาวุธสงครามปืนเถื่อน 14. บุกรุกที่ดินสาธารณะทำลายทรัพยากรธรรมชาติ 15 เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะ 16 ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และคำจำกัดความผู้มีอิทธิพลตามนิยามรัฐมนตรีชาดายังแยกเป็นสองประเภทคือ ผู้มีอิทธิพลดีกับผู้มีอิทธิพลเลว พวกเทศกิจกทมพวกวินมอเตอร์ไซค์ต่อจากนี้ ระวังหน่อยนะ ข้อ 15 เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะนั่นนะ อย่างหัวการประมูลเหมือนเดิม นักการเมืองบ้านเล็กบ้านใหญ่แต่ละจังหวัด ซึ่งส่วนใหญ่จะทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง โดนชาดาจะเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันแล้วนะว่า จะต้องไม่วางตัวเป็นผู้มีอิทธิพล หรือให้การสนับสนุนกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่ ไม่เช่นนั้นก็จะอยู่ไม่ได้เช่นกัน วันก่อน นายกเศรษฐาไปตรวจงานโครงการมหกรรมพืชสวนโลกที่จะมีขึ้นในปี 2569 ที่อุดร ผมจำได้ว่าคณะกรรมการคัดเลือกตัดสินให้บริษัทผู้ออกแบบสร้างสวนป่าเบญจกิติ ในพื้นที่กว่า 300 ไร่ติดศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ที่ได้รับคำชื่นชมว่าเทียบชั้นเซ็นทรัลพาร์คกลางกรุงนิวยอร์ก เป็นผู้ชนะการประมูลไปด้วยงบ 2,500 ล้านบาท แต่จากนั้นทางจังหวัดและทางนายกอบจ.อุดรธานีไปทำยังไงกันต่อไม่ทราบ ทราบแต่ข่าวว่ายกเลิกผู้ชนะการประมูลรายที่ออกแบบสร้างสวนป่าเบญจกิติ แล้วให้อีกบริษัทที่เคยแพ้การประกวดแบบเป็นผู้ได้งานโครงการพืชสวนโลกนี้ไปทำแทน ท่ามกลางเสียงครหาที่มีมาตลอด แล้วนี่จากเดิม 2,500 ล้าน ขอเพิ่มอีก 3,000 ล้าน เป็น 5,500 ล้านบาท เรียกว่าอีกกว่าเท่าตัว สมควรแล้วที่นายกเศรษฐาโวยและบอกว่ายอมรับไม่ได้ แต่พูดแค่นั้นแล้วจบแค่นั้นไม่ไต่สวนทวนความ และไม่บอกว่าจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ให้จริงจัง บอกได้เลย พืชสวนโลกปี 2569 ที่อุดร จะเป็นพืชสวนเละประจานหน้าสร้างความอัปยศให้ประเทศไทยไปทั้งโลกแน่นอน และนั่นนายกเศรษฐาจะหนีความรับผิดชอบไม่ได้ ขั้นแรก นายกบอกรัฐมนตรีอนุทินให้บอกขุนพันธรักษ์สองคือรัฐมนตรีชาดา ส่งคณะทำงานไปตรวจดูซิว่า บ้านใหญ่นักการเมืองรายไหน มีพฤติกรรมใต้โต๊ะ หรือหัวประมูลงานราชการหรือเปล่า สมัยจอมพลสฤษดิ์พวกนักเลงอันธพาลเรียกผู้กว้างขวาง จอมพลสฤษดิ์ปราบเรียบจับส่งคุกลาดยาวเป็นแถวๆหนีไปซุกอยู่ใต้ก็มาก ขนาดลือชัยนฤนาถพระเอกเล็บครุฑยังเข้าสังเต ไม่เพียงนักเลงอันธพาลหญิงขายบริการถูกจับส่งบ้านปากเกร็ดไปฝึกอาชีพหมด ถ้าเป็นยุคนี้อย่าง sex worker work แก้อะไรเนี่ย จอมพลสฤษดิ์ไม่ปล่อยให้ลอยดอกอย่างนี้หรอก จับส่งไปเป็นท่านผู้ทรงเกียรติณบ้านเกร็ดตระการก่อนแล้ว สรุปแล้ว ยุคราหูอมเมือง มีรัฐมนตรีถูกฝาถูกตัวอย่างคุณชาดาไทยเศรษฐ์ทำหน้าที่ปราบอันธพาลมาเฟียบ้านใหญ่ นับว่าถูกตามโฉลกเมือง อยากให้รัฐมนตรีชาดาเพิ่มมูลฐานความเป็นอันธพาลอีกสักข้อ เป็น 17 มูลฐานได้ไหม มูลฐานที่ 17 มีพฤติกรรมเป็นเครือข่าย ขบวนการปลุกปั่น ยุยงให้ประชาชนมีการกระทำเป็นปฏิปักษ์ต่อบ้านเมือง และสถาบันหลักของชาติ มันผู้นั้นจะต้องอยู่ไม่ได้ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ